เป็นที่เข้าใจกันว่ามะเร็งลำไส้และทวารหนักมักเกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงเช่น การรับประทานอาหารแปรรูป การดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ อย่างไรก็ตามกรณีของผู้หญิงคนนี้ที่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่สูบบุหรี่หรือดื่มเหล้า แต่กลับได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่ 4 แสดงให้เห็นว่าโรคนี้อาจเกิดขึ้นได้แม้ในผู้ที่ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยง นายแพทย์เฉินซินเหมยแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว กล่าวถึงกรณีผู้ป่วยรายหนึ่งที่มาพบแพทย์ เพื่อรับการบำบัดด้วยโภชนาการและการปรับโภชนาการของตนเอง อย่างไรก็ตามผลการตรวจพบว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่ 4 โดยไม่คาดคิด นายแพทย์เฉินกล่าวว่าผู้ป่วยรายนี้โชคร้ายที่พบว่าโรคร้ายนี้อยู่ในระยะที่ลุกลามแล้ว ผู้ป่วยจะได้รับการรักษาที่เหมาะสมต่อไป ในระหว่างกระบวนการรักษาผู้ป่วยหญิงรายนี้รู้สึกสงสัย และกังวลว่าตนเองได้ทำสิ่งใดผิดหรือไม่ เนื่องจากเธอไม่รับประทานอาหารที่มีเนื้อแดงหรือผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์แปรรูปเป็นประจำ และเธอก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ เช่นการสูบบุหรี่ และการดื่มแอลกอฮอล์ ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเหตุใดจึงเกิดมะเร็งขึ้นภายในร่างกายของเธอ จากการปรึกษากับแพทย์ แพทย์สังเกตเห็นว่าผู้ป่วยหญิงมีพฤติกรรมที่เสี่ยงอยู่อย่างหนึ่งคือ การดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล 1-2 แก้วทุกวัน นายแพทย์เฉินซินเหมย ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็งกล่าวว่า ความสัมพันธ์ระหว่างน้ำตาลกับมะเร็งได้มีศึกษาและวิจัยกันมานานหลายปี โดยโรคเมตาบอลิซึมเช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน และภาวะดื้อต่ออินซูลิน ล้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งน้ำตาลเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจนำไปสู่โรคเหล่านี้ ความสัมพันธ์ระหว่างน้ำตาลกับมะเร็ง โดยมี2ปัจจัยหลักๆ ดังนี้คือ ปัจจัยที่ 1 น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์สามารถเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะดื้อต่ออินซูลิน ภาวะนี้ทำให้เซลล์ในร่างกายไม่สามารถใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งอาจทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตได้ ปัจจัยที่ 2 การบริโภคผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาลสูงมาก ในระยะยาวอาจนำไปสู่การสะสมของไขมัน เมื่อไขมันสะสมในปริมาณมากก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย ซึ่งอาจทำให้เซลล์มะเร็งเติบโตได้ โดยรวมแล้วการบริโภคน้ำตาลมากเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง ผู้ที่กังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงนี้ควรจำกัดการบริโภคน้ำตาลให้อยู่ในระดับที่พอเหมาะ ควรเปลี่ยนหรือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ ผู้ป่วยสามารถเริ่มต้นด้วยการลดปริมาณน้ำตาลในอาหารประจำวันลง 20% ค่อยๆ ปรับรสชาติให้ชินกับอาหารที่ไม่หวานแล้ว จึงค่อยๆ ลดปริมาณน้ำตาลลงอีกให้น้อยที่สุด นั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ ก่อนจบคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยว่า ท่านเคยมีอาการติดน้ำตาลหรือไม่และมีวิธีแก้อย่างไร หรือมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเคล็ดลับดีๆที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเคล็ดลับชีวิตก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ